พักจากเรื่องหนักๆมาดูเรื่องราวในโลกออนไลน์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมมีการแชร์กันว่ามีการฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไปในตัวกุ้ง
ค่ะ อืม อืมเหมือนเป็นเจลาตินลักษณะอย่างนั้นไหมเป็น
ให้มันตัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะอิ่มๆหน่อยคนก็ดูว่าเอ๊ะฉีดเข้าไปแล้วเป็นเรื่องจริงหรือไม่แล้วอันตรายหรือเปล่าเนี่ยนะครับต้องไปติดตามกันในช่วงชัวร์ก่อนแชร์กับคุณพิรพลอนุตรโสตครับ
อ๋ออิ่มอิ่ม อ๋อ อ่า ค่ะ
กุ้งเป็นเมนูทะเลยอดนิยมที่หลายคนสั่งประจำนะครับ แต่ว่าต้องชะงักเมื่อได้รับแชร์ว่า ต้องระวังกันไว้ กุ้งปลอมยัดไส้เจลาตินและเศษพลาสติก ระวังกันให้ดี หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ผมจึงเดินทางไปสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเลที่กรมประมง ตกลงว่าเรื่องกุ้งฉีดเจลาตินนี่เป็นอย่างไรครับ
ผมก็เห็นคลิปก็มีการแชร์มานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดนอกประเทศ
ภาพข่าวของต่างประเทศมีรายละเอียดชัดเจน ว่ามีกระบวนการฉีดสารเข้าไปในตัวกุ้งสดจริงๆครับ แล้วเขาฉีดทำไมครับ
คือจริงๆกระบวนการนี้ไอ้ตัวสารพวกนี้พอละลายน้ำมันจะอุ้มน้ำอยู่มันก็จะมีน้ำหนักน้ำก็จะเหนียวเหนียวหนืดหนืดแล้วก็พอฉีดเข้าไปมันก็จะไปอยู่ตามช่องว่างได้เพราะฉะนั้นคนที่ทำก็คาดหวังได้น้ำหนักเพิ่มเพราะว่ากุ้งราคามันก็สูงการที่เราเอาสารที่มีน้ำหนักที่ราคาต่ำมันก็จะทำให้เขากำไรมากขึ้น
สารที่ว่านี้คือ ซี เอ็ม ซี หรือ คาร์บอกซิลเมทิลเซลลูโลส จริงๆ แล้วก็อยู่ในทะเบียนวัตถุเจือปนอาหารที่ออ ยอนุญาตให้ใช้
ไอตัวสารเจลาตินที่เขาฉีดเข้าไปเนี่ยจริงๆมันก็เป็นของที่เราก็อาจจะมีการบริโภคมันอยู่บ้างที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าทำเป็นส่วนผสมของแคปซูลยามันทานได้แต่ว่าฉีดเข้าไปกุ้งแล้วมันทานได้มันเหมาะสมที่จะทำหรือเปล่าจริงๆเรื่องนี้ไม่เหมาะสมเพราะมันเป็นประเด็นของการเอาเปรียบผู้บริโภคแล้วทำให้กุ้งเนี้ยไม่สะอาดไม่น่ากิน
ถึงสารที่ฉีดจะไม่อันตรายอย่างที่แชร์กัน แต่จะมีผู้ผลิตกุ้งแบบนี้ในประเทศไทยไหมครับ
ไม่ต้องกังวลรับรองว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีและผมก็ยังไม่เคยเจอประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในการผลิตกุ้งนะครับที่มีคุณภาพผมเจอเกษตรกรบ่อยนะครับทั้งผู้ค้าทั้งผู้ผลิตยังไม่เห็นพฤติกรรมอันนี้เลยครับแล้วก็คิดว่าจริงๆมันยุ่งยากมันเป็นกระบวนการที่ต้องจับไปฉีดรายตัวนะซึ่งมันจะเสียเวลาจะทำให้กุ้งเสียคุณภาพที่ดีไปคนไทยเลี้ยงกุ้งเก่งครับอยากได้กุ้งโตๆเลี้ยงเอาเดือนสองเดือนก็ได้แล้วกุ้งของประเทศไทยก็เป็นที่ยอมรับนะครับในตลาดสากลในเรื่องของคุณภาพ
แล้วกุ้งในท้องตลาดแบบนี้จะมีไหมครับ
ไม่มีครับเพราะว่ากุ้งตัวนี้ส่วนใหญ่เมืองนอกก็จะมาซื้อจากเราไปนะครับแล้วเกษตรกรบางท่านก็เห็นว่าขายในประเทศก็ยังพอมีราคาก็ขายในประเทศแล้วเดี๋ยวนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ทำการซื้อขายตรงกับเกษตรกรอยู่บ้างรับเอาผลผลิตสดๆจากเกษตรกรมาแล้วเข้าสู่กระบวนการขายเลย
ที่จริงไทยเรานำเข้ากุ้งบ้างไหมครับ
ในเมืองไทยเนี่ยกระบวนการนำเข้ากุ้งมารับประทานน้อยนะครับส่วนใหญ่เรารับกุ้งเข้ามาเพื่อแปรรูปแล้วในกระบวนการนำเข้ากุ้งกรมประมงก็จะมีการตรวจทั้งด้านโรคและความปลอดภัยด้านอาหารเรามั่นใจได้ว่ากุ้งที่เรามาผลิตเพื่อแปรรูปส่งออกก็จะเป็นกุ้งที่ผ่านกระบวนการควบคุมคุณภาพ
แม้การเอาเปรียบผู้บริโภคกุ้งด้วยวิธีนี้จะมีเกิดขึ้นในต่างประเทศและทางการประเทศเหล่านั้นคงกำลังจัดการอย่างจริงจังแต่สำหรับคนไทยสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
กรมประมงก็ขอยืนยันว่าการฉีดเจลาตินเข้ากุ้งเนี่ยไม่มีในประเทศไทยนะมันอย่าแชร์ต่อ
แม้วิธีการเอาเปรียบผู้บริโภคจะมีสร้างสรรค์มาให้เห็นได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่มีรายใดที่ทำแล้วจะเจริญได้อย่างยั่งยืนครับ แอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์